สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลแล้วก็ช่องนาดีพรหมประศรีนะครับ วันนี้เลิกงามยามดีนะครับ 29 พฤษภาคม 2565 นะครับก็จะมายกเสาบ้าน น้องแอนขวัญลดานะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันนะครับ จะยกเสาเอกขึ้นนะครับวันนี้ เชิญลุงดำลุงดานะครับแล้วก็อายิบ ปนีนะครับมาช่วยกัน ในการยกเสาเอกนะครับ
จักเม็ดสูงบ่ ต้องตรวจนี่เนาะ เดี๋ยวนี้เอามาใส่ถุงเงินถุงทองเฮ็ดยังได้ใส่นะ
มา
ฮะ
ต้นไม้ดอก
ขอถุงได้
ทำมา
ใส่ลุมอยู่บ่ ตังนี่ดี ฮะ
ใส่ในหลุมหรือ
ไม่ค่อย เดี๋ยวค่อยมัดเดี๋ยวค่อยมัด
หยิบใส่ในไส้จ้ะใส่ในไส้
เออ
มัดนี่ก่อน
ให้ร่ำ
ในไส้
รวยเด้อ
เอาว่าวเด้ใส่แล้วก็ว่าวพร้อมมันนะ
ให้อยู่ดีมีแฮงให้
ใส่แล้วก็ ใส่เงินไปแล้วก็
ลูกก็มีความสุขความเจริญ
หมุนดีๆ
ได้หมุนเอา
หมุนหมุนหมุนเยอะๆ
เราเป็นลูกช้างกันเอก
เงินทองไหลมาเทมา
เป็น
นะครับ
เสาเอกเสาโทเอ้ยเอา
ไหลมาเทมายังก็
ของ
นี่เด้อเต็มใจเต็มยังเอา
ไฟมาครับไฟมา
ล้นบ่เลย
ไม่หล่นครับ ไม่มีหล่นแน่นอน
มันหันหน้าลงนั่นนะเอาหันหน้าขึ้นนะ
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป หล่น ตัดเข้าไปนะครับไป
ไฟแช็กให้ลุงดำบอกเจ้าที่นางธรณีก่อน
มัดใส่ได้ซัง
ไฟแช็กจุดธูป
มัดใส่
บอกแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางก่อน จุดให้แกไหม ลุงเอากี่ดอก
เอา
3 ดอกเอกจุดให้ลุงดำ
สบาย
ต้นเดียวหรือสองต้นไม้
เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง
แบ่งคนละครึ่ง
สามเหรอ
บริเวณก็ประมาณนี้นะครับ
ถ้ามีดินเขาก็เอามาถม
อันนี้ไม่ต้องมัดครับนี่วางล่างครับ
มันกว้างออกไป
วางข้างใน
ลุงดำมาวางเพื่อ ลงเพื่อ ในดินเนี่ยบอกเจ้าที่เจ้าทาง
เย็นเป็นสุขเด้อ
บ่เปิดเลยละเปิดวางสี่พาเขา เปิดขนมออกมาวางสี่พาบอกเจ้าที่นะ วางสี่มุมก็ได้
ต้นมา ขอแค่มีผ้าไม่ต้องอะไรหรอก
ในหลุมก็มีแต่เงินแต่ทอง
ขาแข็งเป๊ก
จานวางสี่มุม วางสี่มุมวางขนมสี่มุมบ่ยิบวางนะ สี่ทิศเขาเรียกว่าเลี้ยงหนมหวานเจ้าที่แม่นางธรณีสี่ทิศนะครับ เพื่อบอกเจ้าที่เจ้าทางว่า พอปลูกบ้านขึ้นแล้วก็ ให้อยู่เย็นเป็นสุข
โอเค
ให้ซุ่มให้เย็น
ผมทำงานก็ต้องมีความปลอดภัย
เฮ็ดหยังก็ให้ร่ำให้รวย
ให้ซุ่มให้เย็น
ลูกเต้าก็ให้เป็นคนดี
หลับไปด้วย
สี่ทิศยังลุงดำอีกทิศหนึ่งเหมือนกัน
ทางขาลุงดายังบ่ได้ลุงดำ เออ
วางกระดิ่น วางกระดิ่นเลยคว่ำเลยลุงคว่ำเลย เอาธูปให้ลุงดำอวยพร บอกเจ้าที่เจ้าทาง
มาก็ขึ้นเด้อ
เอายกมือพร้อม
ใครอย่างนี้เด้อเจ้าที่สุขสุขทุกคน มานี่ก็มาเนี่ยบ่ได้
ใคร
เออ มาพึ่งพาอาศัย
มาดูถูกดูหมิ่นนะมา
มาพึ่งพาอาศัย
ต้องข้าอาศัย ขอให้อยู่ดีไม่แห้งขอให้ลาไปด้วยเด้อ
สาธุ เอายก ไป
มาช่วยจับเสา
โอ้สามเที่ยวกับ
จับเสาโหขึ้น
โอน
โอ
เอาได้
้
โอ้โหโอ้โห
อ้าวโห เฮ
ลองโยนทูบ
ว โห
ข้ามหน่อยตั้งที่รอ้
โอ
โห เฮวอ้าว
วันนี้ประคองไว้
ไอ้โย
อยู่ดีมีแห้งทีนี้ตั้งบ้านแล้วก็
ประคองไว้
ใครมานอนมาอยู่ก็ให้ร่ำรวยนอนรับ
ลาไปด้วย
ประคองไว้
ฝันดี
ลาไปด้วยแล้ว
โอเค ตีคำไว้ก่อน
ลำบากนี่
เข้าค่ำไว้
ยัง
คำไว้เฉย
ซื้อกัน
เออนี่โอ้ทุกยัง
ซื้อ แค่ตั้งเสาเฉย
ตั้งไว้ก่อนเนาะ
เตรียมกับข้าวเลยกินข้าวกัน
จะตั้ง
ขึ้นห้างบ่
นั่นละโอไหนเนี่ยเหรอเออลืมเอาซาด
ขึ้นห้างบ่ขึ้นในห้างบ่
มาเอกกับลวดมา
โอ้ยไปห้าง
ลวดมากับครีมมา
ไปวางห้างก็ได้
ก็ได้ก็ได้
อย่าข้ามนะ
แค่ไหนเนี่ย
ห้ามข้ามนะ
ฮะ
แค่ไหนเนี่ย
ไร่หนึ่งก็
อ๋อ
ประมาณไปเนี่ย
อ๋อที่ยาแม่นหมดเนาะ
ประมาณพุ่นละ20 วาหรอวะ
ปัญญาเนี่ยแม่นหมดเลย
เวลาวัดก็วัด20 วาเด้อ
เอานี้ตัดนี้เลยตัดนี้
ลายหนึ่งอะ นะที่แม่นหมดนะพุ่น
ครับ
แม่นหมดโอ้ทางคุณยังหลายลุงดำ
มาจับเสาไว้
ทางคุณแม่นหมดเลย
ก็35 ไร่เด้อล่ะ อันนั้นด้วยใช่ไหม
ครับ
เอาอีกต้นนึง
อันขันเสาค้ำเสาที่สองเสาหนุน เลือดปูน ปล่อย เอามาอีกต้นหนึ่ง
อีกเหล็ก
เอกอีกต้นหนึ่ง
บอกให้ยกกระสอบนะขึ้นลืมกระสอบเหล็ก
ยาว ไม่ต้องยาว
ดูดิเอกเอามาอีกสองอันเสานะ
เสาไหน
เสาเหล็กเนอะจะต้องมาปักข้ามเสานั่นเนี่ย
ไว้ฮะ
เอาอยู่เถอะ
แต่ขณะดีขยับมากครับ เอาดีๆได้มันล้มทับเขาเลย
ไม่ล้มหรอก
เหร
ไม่มีทางล้ม
อย่าน
หัวไม่ได้ปิดเหรอ
หัวไม่ต้องปิดลงปิดได้ไงล่ะ
เดี๋ยวลมก็ปิด
ยังไม่ได้กรอกไม่ได้อะไรเลย
เห็นกับทราย
ก่อปูนใส่เหรอ
แล้วกรอกปูนใส่ครึ่งนึง ตอนเทนู่นแหละตอนขึ้นนั่นแหละ เทคงเทคานนั่น เอาละโอเคปล่อยเลยลงดิ
ไปยกเสาโน้น
สอง
เสาค้ำ ยกเสาค้ำครับท่านผู้ชม ตัวนี้ยกเสาค้ำกันนะครับ โอ้ มือสั่นวันดีละโอ้ยเงินเต็ม
มือดี
เงินเต็มไทยเต็มถุงเต็มหลุม
อะไรก็ปลอดภัยค้ำคูณกันไว้
ที่บนได้สบายบ้างนะ ทำดีแต่อย่าง
เหล็กให้เขาเลย
รอบนอกนี่เราต้องเข้าไปเลย มา
กระพึก
งานบวชงานนั่นมา ลุงดาเอามือออกลุงดำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยต้อง
ไม่โดนไม่โดน โอเค
น้ำแดงมานะ เปิด
เปิดน้ำแดงปักไว้
เปิดให้พ่อเลยเอา
ลืมไป
ลืมเหรอ
เปิดตั้งไว้นั่นแหละ เทน้อยนึงก็ได้เทใส่ดินไว้
เท
มีน้ำหวานเลี้ยง
มีหวานขนมนมเนยหวาน
ดีมีแรงอยู่เย็นสุดมันบอกความเราไม่ตลอด
เอกจับเสา
ถ้าโก้งตัว
อันนี้ก็คือการยกบ้านนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ
นี่แบบเรายกแบบคร่าวๆรออยู่
ก็ยกเดี๋ยววัน ต่อไปก็ค่อยขุดหลุมใหม่ตั้งเป็นเสา9ต้นนะครับ
คร่าวๆบ้านใหญ่บ้านโต
เสา9ต้น2ห้องนอน3ห้องนอน1ห้องน้ำในครัวนะครับ
นั่งอยู่ในใจ
นี่ก็บริเวณรอบๆ โอเค
คนทำก็ต้องมีความปลอดภัย ขอเข้ามา
โอเคครับขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง ภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลแล้วก็ช่องแนวดีพรหมประศรีนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ
ไว้นั่นนะ